แล้วก็ผู้ติดตามนะครับ เพราะว่า อากาศร้อนมากครับถนนมีหินนะครับ ก็จะมีพี่ๆกู้ภัยนะครับคอยปัดกวาดนะครับ ก็มีญาติโยมนะครับมารอ กราบหลวงตานะครับ
โอ้ดูเลยมาแล้ว
ก็มีเจ้าหน้าที่จากสภ.ตาพระยานะครับ หน่วยกู้ภัยจาก ตาพระยาโคกสูงนะครับ แล้วก็จากอำเภอโนนดินแดงนะครับซึ่งเป็นรอยต่อนะฮะ ก็มารอรับนะครับ รอส่งและรอรับหลวงตานะฮะ ผ้าก็ต้องเป็นผ้าเรียบนะครับห้ามมีตาสัญลักษณ์ต่างๆนะครับหน่วยงานต่างๆนะครับ กระเป๋าตังค์นะฮะ แล้วก็ เสื้อผ้าที่มีกระดุมนะครับเสื้อผ้าที่มีกระดุมนะฮะ ก็ห้ามนะครับ ผู้หญิงรวบผมให้เรียบร้อยนะครับ
ระวังผมด้วยนะครับระวังผมด้วยนะครับกระเป๋าตังค์ครับกระเป๋าตังค์เก็บไว้ด้านหลัง
ผู้หญิงเจ้าหน้าที่เขาไม่ให้ก้มนะครับเดี๋ยวผมจะไปโดนหลวงตานะฮะ
ไม่ไม่
เดินนะครับเดินนะครับ
กระเป๋าตังค์แม่เก็บไว้ข้างหลังเลย มานั่งนั่งนั่งไว้กระเป๋าตังค์เหยียบไว้ข้างหลังนั่งนั่งไว้เข้านั่งลงไม่ต้องก้มกราบ
ครับไปไปดันครับดัน
หลวงตาขอ พยายามเคลียร์ให้ท่านเดินให้อย่าให้สะดุดครับครับ ท่านจะได้เดินคล่องถ้าสะดุดแล้วจะช้า
ครับจะสังเกตเห็นว่าจะมีรอยปัดกวาดครับ ถนนนะฮะ เพื่อเคลียร์หินของมีคมนะครับ
ม้วนไว้ผมจะจะต้องข้าว นึกว่ามีน้ำ
ตรงนี้เป็นสามแยก บ้านใหม่ไทยถาวรนะครับเลี้ยวซ้ายไปมุ่งหน้า ไปเส้นอำเภอ โนนดินแดงนะครับจังหวัดบุรีรัมย์นะฮะ นะครับ ก็ผู้ที่ติดตามดูแลหลวงตานั้นนะครับก็จะ ไม่ได้อยู่เป็นประจำนะครับก็ไปตามพื้นที่นะครับ ก็มีญาติโยมศรัทธานะครับ อำนวยความสะดวกตามพื้นที่นะครับรวมถึงเจ้าหน้าที่ นะครับแล้วก็หน่วยกู้ภัยนะฮะ ก็จะรับผิดชอบเป็นพื้นที่ ของแต่ละท่านไปนะฮะ
รู้สึกว่า พอสนุกเริ่มจะเบิดเลยควนเริ่มออกเราไปแวะอัดจระบีก่อน ต้องมีปลาไหลแล้ว ต้องมีปลาไหล ไม่ต้องก้มกราบนะครับไม่ต้องก้มกราบนะครับพี่ ไม่ต้องกราบนะครับผู้หญิงไม่ต้องนะครับผู้หญิงไม่ต้อง ถ้ากราบปุ๊บหลวงตาจะหยุดนะครับเดี๋ยวช้า
นี่ก็เป็น ญาติโยมนะครับผู้มีจิตศรัทธานะครับ
ไม่ต้องก้มนะครับไม่ต้องก้ม
วางผ้าให้หลวง พ่อเหยียบนะครับ จะมีเจ้าหน้าที่เคลียร์ผ้านะครับไม่ให้มี ของแข็งนะครับ ไม่ให้มีของแข็งนะฮะ
ผัดไว้แต่ต่อกัน ไม่ต้องก้มกราบ
ครับหลวงตาก็ เมตตานะฮะ เคาะหัวเพื่อเป็นสิริมงคลนะครับ
แต่เลยครับแต่เลยนะครับแต่ไว้นะครับ
น้ำหลวงตาก็จะแตะ นะครับแล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่นั้นเก็บนะครับ แล้วก็ หลวงตา พักจำวัดที่ไหนก็จะถวายนะฮะ ถวายให้กับวัดให้กับโรงเรียนให้กับชุมชนที่ที่นั้นนะฮะ
เดี๋ยวผมเราจะพูด
ส่วน วางได้เฉพาะน้ำกับยารักษาโรคนะครับ เป็นกระเป๋าตังค์ เสื้อผ้าที่มีตราสัญลักษณ์หน่วยงานต่างๆนะครับห้ามนะครับ เสื้อที่มีกระดุมนะฮะ ก็ห้ามเช่นเดียวกันนะฮะ ประชาชนเยอะมากฮะ
เราเรายืน
ดูข้างหน้านะฮะ
ต้องก้มลงมากนะครับ
ครับ
ระวังเส้นผมเรา
สุภาพสตรีก็ต้องรวบผมให้เรียบร้อยนะครับแต่งตัวให้เรียบร้อยด้วยนะครับ แล้วก็ไม่ต้องก้มนะครับ
นั่งเลยนั่งเลย ไม่ต้องก้มต่ำนะ
แต่รับระวังได้เลยนะครับ
ก็มีเจ้าหน้าที่หลายภาคส่วนนะครับ ดูแลความเรียบร้อยนะ
ครับดันเลยครับดันเลยครับ
แต่แต่ไว้เลยครับ
นะฮะ น้ำและยารักษาโรค นะครับ หลวงตาก็จะ แตะนะครับ เพื่อเป็นการรับนะครับแล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่นะครับเก็บนะครับเพื่อ อมอบนะครับถวายกับวัด โรงเรียน อมอบให้โรงเรียนนะครับแล้วก็มอบให้ชุมชนนะครับที่หลวงตานั้น ได้ไปจำวัดในแต่ละวันนะครับ
ระวังนะครับ ไม่ต้องก้มเยอะนะครับ ตัวตรงครับ ตัวตรงนะครับหลวงตาจะได้ของ่ายๆนะครับ
พอมีกระเป๋าเงินครับ ขออนุญาตเด้อ
ครับหลวงตามาแล้วครับหลวงตามาแล้ว
ขออนุญาตเก็บภาพนิ่งนะครับ เดี๋ยวภาพนิ่ง
ไม่ต้องเอาวางนะครับ
กระเป๋าตัง
ก็เดี๋ยวจบ
ปัจจัยไม่
ก็จะ
ตังไม่ต้องมา
ลงไว้ในอัลบั้มนะครับก็สามารถตามเข้าไปดาวน์โหลดครับ เพื่อชมบารมีของหลวงพ่อได้นะฮะ รอนานไหมครับรอนานไหมฮะ
รอนานแต่รอไหวรอนานแต่รอไหว
รอนานแต่รอไหวนะฮะ ครับ ตอนนี้ก็เป็น เจ้าหน้าที่กู้ภัย อบตทับราชนะครับ อำเภอตาพระยานะฮะมี เจ้าหน้าที่จาก อุทยานแห่งชาตินะครับ ตาพระยาซึ่งตั้งอยู่ข้างหน้านี้ฮะไม่ไกลฮะ ข้างหน้าก็จะเป็นรอยต่อขึ้นเขาช่องตะโกแล้วนะครับ ก็มีเจ้าหน้าที่นะฮะ รออำนวยความสะดวกนะครับเป็นจุดเป็นจุดนะฮะ เดี๋ยวผมเก็บภาพนิ่งไปด้วยนะครับกล้องจะสั่นๆหน่อยนะฮะ เก็บภาพนิ่งให้กับเจ้าหน้าที่นะฮะ มีน้องๆนักเรียนนะครับ มารอนะฮะ
มาแล้ว
โอ้น่ารักมากเลยสวัสดีครับสวัสดีครับ
มา คุณครูจะถ่ายรูปให้
น้องๆนักเรียนโอ้โหนั่งเป็นระเบียบเลย รอกราบหลวงพ่อนะครับ
อาลูกพนมมือ
นะฮะข้างหน้าก็จะเป็นเจ้าหน้าที่นะครับ เคลียร์เส้นทางนะครับแล้วก็กวาดถนนนะครับไม่ให้มีหินนะครับ นะฮะ
พนมมือไว้
นะฮะ ดูน้องๆดูน้องๆนะฮะ น่ารักมากนะฮะ
เฮ้ยของพี่
ครับก็ขอบคุณเจ้าหน้าที่ด้วยนะครับจาก จากสถานีตำรวจ ที่อยู่ประจำจุดบ้านใหม่ไทยถาวรนะฮะ ยืดตัวขึ้นจ้ายืด
ยกยกเลยนะครับยกเลยยกได้
อะไรยกได้ยกเลยครับ ยกได้ยกเลย ยังไม่ต้องก้มลงมากนะครับ บริการ นี่ อย่าชุดเอ็ด
ครับ
นะครับอ่า
ถ่ายให้เขาเลย ถ่ายให้พี่เขา
ครับด้านครับ
หลวงตาก็จะ เดิน ยาวๆแล้วนะครับ ข้างหน้าก็มี เจ้าหน้าที่นะครับรอเคลียร์ทางแล้วก็ประชาชนที่รอเป็นจุดเป็นจุดนะฮะ จากร่วมกตัญญูนะครับ
พอไปถึงอุทยาน ทีมติดตามทั้งหมดขึ้นรถไปรอข้างบนเลย
ก็มีเจ้าหน้าที่
จะ
อุทยานนะครับมาร่วมอำนวยความสะดวกด้วยนะฮะ
เดินเร็วนะป้ายเขาบอก
ที่อุทยานนะครับ
เบรกลูกตาด้วยนะห้ามเกินเก้าสิบนะ
โอ้
งั้นโดนโดนใบสั่งนะครับ
เดินเร็วเดี๋ยวโดนใบสั่งนะเนี่ย จำกัดความเร็วเก้าสิบ
ป้ายมีครับต้องเบรกหลวงตาก่อนห้ามเกินเก้าสิบครับเลยป้ายปุ๊บเหยียบเลยครับ ตาชะลออยู่ตาชะลอ
ความจริงแล้วหลวงตาไม่ได้ให้ใครมาเดินตามนะครับแต่เพียงแต่ว่า พี่ๆเขามาอำนวยความสะดวกนะครับ อำนวยความสะดวกเนื่องจากญาติโยมเยอะนะครับเกรงว่าจะไม่เกิดความปลอดภัยนะฮะ วันนี้หลวงตาก็จะมุ่งหน้านะครับ ไป ทาง อำเภอโนนดินแดงจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ซึ่งอีก ไม่กี่โลก็จะถึงช่องเขาแล้วนะครับ ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็ต้องเคลียร์รถ นะฮะเพราะว่าเป็นช่องเขาที่แคบและอันตรายนะฮะ ครับผู้ ติดตามนะครับ ก็ยังเดินตามหลวงตามา
เอาอันแบบนี้มาครับ
เก็บภาพนิ่งด้วยกล้องอาจจะสั่นๆนะฮะ ก็เราก็จะส่งหลวงตาถึง หน้าวัด บ้านใหม่ไทยถาวรนะฮะ ก็
พี่ยอดวิวเท่าไหร่แล้วเนี่ย
เยอะแล้วฮะหลายหมื่นแล้วครับ ฮะก็ก่อนจากกันก็อย่าลืมนะครับวางผ้าก็อย่าให้มีของแข็งนะครับ กระเป๋าตังค์นะครับของ พระเครื่องนะฮะ หรือ